คันที่เกินความเร็วที่เรา จำกัดไว้ ควบคุมไว้ครับ
อืม แล้วก็จะมีก็คือ
ต้องใช้ระยะเวลาในการหาครับ
นี่กล้องตัวนี้อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ตัวไหนครับ
ตัวข้างบนขวา
อันนี้หนองกรุงครับหนองกรุงขาเข้าและกลางวันเดี๋ยวจะทำให้ดูภาพกลางวัน
ลงมาจากอุดร เราจับตั้งแต่
เราก็ยังผ่อนอยู่นะ
101ขึ้นไปครับ
101ขึ้นไป
ไปสั่งนะ
โอ้เรื่องขนาดนั้นเหรอคะ
ครับ
อ๋อตลอดเลยอ่ะขึ้นตลอดเลยแสดงว่ามันทางลง
ขาเข้าขอนแก่น ขาไปลงเนินไอ้สีแดงๆที่ขึ้นเนี่ยคือความเร็วเกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เราใช้ความเร็ว
นี่คือ
แต่ทีนี้ที่เราจับเนี่ยเราจับที่100
รถบรรทุกที่เกิดเหตุเราจับความเร็วได้ ตรง
ของเราตรวจอย่างที่บอกนะครับกล้องของเราตรวจจับอัตโนมัติ24ชั่วโมงเขาจำกัดความเร็วที่80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ทางหลวงเราเนี่ยจับตั้งแต่101กม.ต่อชั่วโมงขึ้นไป นะครับหลังจากที่ท่านผ่านกล้องไปแล้วเนี่ยท่านอาจจะไม่รู้ตัวแต่ก่อนที่จะถึงกล้องเนี่ยของบนถนนมิตรภาพเนี่ยเราจะมีป้ายสัญญาณเตือนทั้งข้างทางไหล่ทางและบนพื้นทางว่าข้างหน้าเป็นกล้องนะครับ แต่ท่านที่ยังฝ่าฝืนใช้ความเร็วเกิน100เนี่ย หลังจากปีใหม่แล้วท่านก็อาจจะต้องกลับมาอีกที่ทางหลวงขอนแก่นเพื่อมาชำระค่าปรับในการที่ท่านขับรถฝ่าฝืนความเร็วเกินที่กว่าที่กฎหมายกำหนดหรือท่านอาจจะต้องไปไปรษณีย์แล้วก็ส่งค่าปรับกลับมาที่ทางหลวงขอนแก่นนะครับ ก็เราก็ไม่ประสงค์ที่จะ ต้องเจอกันลักษณะนี้นะครับเราอยากให้ท่านผ่านแล้วผ่านเลยให้เราดูแลท่านรอบเดียว เราอยากเจอกันในสถานะอื่นไม่ใช่ท่านจะต้องมาเสียค่าปรับนะครับขอบคุณมากครับ
รถบรรทุกรถโดยสาร60
อ้าวแล้วตัวนี้จะจับยังไงคะรถบรรทุกอย่างเงี้ยจับได้ยังไง
ป้ายทะเบียนเหมือนกัน ประมาณ300เฉลี่ยแล้ว
ทะเบียน แล้วอันเนี้ย
เบรกอุบัติเหตุก็น้อยลง จะมีแล้ว แยกเราคือที่เราเบรก
แต่วันนั้นผ่านโนม่วงมาก็54ใช่ไหมไอ้เทเลอร์
ผ่านไอวอเตอร์ครับ
5
วันนี้ 127
มันจะมีข้างบนบอกด้วยว่าเท่าไหร่
ครับของเราที่มันแดงขึ้นแดงเนี่ยคือเกิน
อย่างเงี้ยตัวโปรแกรมมันจะเป็นอย่างเงี้ยเรามาค้นหาเอา
เกินนิดหน่อยไม่แพงหรอคะ
เกินขึ้นเนี่ย
ไม่คิดว่ามีคันหลังมาชนแล้วก็ติดไฟแดงอยู่
ทีนี้เราเริ่มผวาแล้วมันติดไฟแดงเริ่มมองกระจกหลัง
ใช่ น่าจะเป็นออกพรุ่งนี้เช้า เช้านี้ที่หมอชิต
ครับ